วอลเลย์บอลหญิงมงลงศศิภาพร ตัวเปลี่ยนเกมงัดตุรเคียแพ้ราบคาบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์กระหึ่มโลกเลยจริงๆ หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะตุรเคียไปได้ สามต่อสอง เซต สร้างความดีใจให้แฟนๆชาวไทยกันแบบสุดๆ และอีกหนึ่งผู้เล่นทีมชาติไทยที่ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆ นั่นก็คือ ศศิภาพร จันทวิสูตร หรือน้องออม โดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเอาไว้ว่า หนูรู้สึกดีใจไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เรามาถึงก็อยากช่วยพี่ๆ อยากใช้งานได้เลย จะช่วยรุ่นพี่ได้มากน้อยแค่ไหน ก็จะช่วยให้มากที่สุด ลงไปสนุก enjoy มากๆ ทุกอย่างเลยออกมาดี ทุกคนช่วยกันเล่น คิดแค่ว่าจะทำยังไงที่จะทดแทนรุ่นพี่ได้ เพิ่งเคยมาลงแข่งระดับโลกครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย เราก็อยากที่จะเรียนรู้ ปลื้มที่สุดในวันนี้เลยที่เล่นมา
หนูก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะทำได้ แต่ว่าพอเราลงไปแล้ว เราก็ต้องแบบใช้งานได้เลยอะค่ะ แล้วว่าจะช่วยรุ่นพี่ได้มากน้อยแค่ไหนหนูก็ก็จะช่วยอะค่ะแล้วลงไปคือแบบ
อ๋อ
enjoy เนี่ยสนุกค่ะ มันเลยทำให้แบบทุกอย่างออกมาดีอะค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งครับพี่นะเอาออมครับแต้มแต้มแต้มแรกที่ทำได้เป็นยังไงบ้างในชิงแชมป์โลกเนี่ยขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งออม
ลืมแล้ว ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวหนูอาจจะทำได้ แต่ว่าพอแบบว่ามัน enjoy มันสนุกค่ะ คือแบบทุกอย่างมันก็เลยแบบออกมาดีอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนช่วยกันเล่นค่ะ รู้สึกว่าวันนี้ perfect ทุกคนเลย
ช่วงเวลาที่ปรับตัวให้เริ่มเข้ากับระบบทีมได้นี่ไปทำอะไรมาครับ
โหทั้งโดนซ่อมทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ แล้วเราคิดว่าทำยังไงเราถึงจะแบบทดแทนรุ่นพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโอกาสวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าหนูก็เพิ่งเคยแบบมาลงในระดับโลกครั้งแรกเนี้ย มันก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็ความอยากของหนูอะคือแบบอยากอยากที่จะแบบเรียนรู้อะค่ะ ว่าข้างในมันเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ครบทุก skill ไหมครับ
ไม่รู้ว่าครบไหมอะแต่ก็แบบรู้สึกว่าสนุกแบบปลื้มที่สุดเลยวันเนี้ยค่ะ ที่หนูเล่นมา
ดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ในขณะที่ชัชชุอรก็เป็นอีกหนึ่งมือตบที่สามารถทำคะแนนไปได้ถึง สามสิบสาม คะแนน นอกจากนี้ทีมไทยยังได้ทัดดาวกลับมาลงสนามอีกครั้ง ทำให้การเล่นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยนักตบสาวไทยมีความมุ่งมั่นและมีสมาธิในการแข่งขัน จนทำให้สามารถเฉือนเอาชนะตุรเคียไปได้ เรียกได้ว่าแมตช์เปิดหัวไทยชนะตุรเคียได้ เป็นแมตช์กระหึ่มโลกเลยจริงๆ ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลหัวใจพองโตแบบสุดๆสำหรับตารางการแข่งขันนัดต่อไป ไทยพบโปแลนด์วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลาตีหนึ่งสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ไทยแข่งกับโครเอเชีย เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ไทยแข่งกับเกาหลีใต้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่ สิบห้า นาที แล้ววันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม ไทยแข่งกับโดมินิกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยกันด้วยนะคะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ